ចក់ចក់ចក់ឌីសចាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់ចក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 ់ឌីសចាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់ចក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 ់ឌីសចាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់ចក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 ់ឌីសចាញ់គ្រប់វគ្គទាំងអស់។
เลยแล้วก็เป็น เอฟ ซี ไหมนะว่าพี่เพิ่งเข้ามาดู ก็เห็นพากันไปแบบนี้แหละจะได้ไม่เครียด ถ้าอยู่บ้านมันก็เครียดเนาะไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ เอฟ ซี ดู ไปก็ไปหาที่เหมาะๆดีๆแล้วซื้อเปไปด้วยนะบ่าวเพชร เวลาไปมีต้นไม้ก็ผูกเปให้น้องมานานอนเล่น นอนเล่นดูทีวีดูอะไรไป มือถือไปก็ได้นะความหมาย
คนยังอยากหาว่า
ก็ แมนกับความหมายกับเด็กน้อยเห็นกิจกรรมของเขาเนาะเล่นนั่นเล่นนี่เนาะ แมนอยู่เรื่อยกันที่เว้ากะกะดีกันเนาว่าเพชรก็คิดอยู่เลยแต่ข่อยยังหาซื้อกันได้อยู่ข่อยยังได้เปไล่ทหารมาเนาะ
มันสิไตอึด
แมนข่อยจะซื้อติดรถไว้อยู่
มีบ่เงิน
อืม
ถ้าบ่มีเงินน่ะอย่าสะเออ
อืมซื้อติดรถไว้เออนั่งประมาณนี้พอดีเนาะนั่งไกลไรกันหนาใหญ่ไปเนาะ อ่าคาซี่ว่ะโอ้แบบแบบนี้น้ำรถมันบอกเขาเป็นคาซี่นะ อ่าเก็บเงินก่อนพี่น้องอันนี้แพงมากเลย ตัวนึงแบบหลายพันครับเมื่อไหร่เนาะ
ใช่
ตัวนึงบอเป็นเขาไปเบิ่งใน Google แล้วครับ ขอสวัสดีครับแม่น้องไทล่าคนสวยครับผม
เจ็ดแปดพัน
บอเป็นเขาไปเบิ่งอึ้งเลยเดี๋ยวเก็บเงินก่อนพี่น้องมันแพงครับผม เพราะเป็นดึกถือเลยครับอันคาซี่คาซี่อหย่างไร
โอ้
อืม
Two thousand years later.
บ่เพชรก็คิดอยู่เลยแต่ข่อยยังหาซื้อกันได้อยู่ข่อยยังได้เปไล่ทหารมาเนาะ